ถ้ามันได้ลายกูเข้ามาละเอาเมื่อกินกูได้เศร้ากูตัวหนึ่ง
เออ อ๋อได้น้อยกินน้อย
เม่นอยู่บ่สมงว่า
โอ้ไข่สุดยอดเลย
พี่น้ำหน่อยอีหลีเจ้า
เอารถี
อ
พูดละ เอาลายก็ด้วย
นี่ว่าเพื่อละสูตรน้ำเนี่ย
เอามึงเพิ่มเอสเหลือจ้ะ เป็นต้มมีบ่
รู้ว่าทำได้ละ
เออ กินจ้อยเนาะ ฮอน
ไปหามองไอ้ของบ่เคยเห็นเพื่อนมานะเมีย
เออ
เพื่อที่หามองไอ้ของบ่วะ
ที่เหลือ
มันขำเลยกูเห็นเลย
โอ้ไปถ่ายรูปเสือ
บ่
ทำงานไปทำงาน
ทำงานนะเมียเว้ย
เออ
โอ้ธรรมดาอะไรสร้างรายได้เนาะแนวอะไร
เออ
ต้องทำงานน้ำเดือดเลย
เอาไปทำงานนี่
ต้อง ต้องล้มมือเดี๋ยวเลยมีล้มมือเดี๋ยวไม่ได้
เออ พาเพิ่นไปทำงาน
อันนี้นะเอาวันนี้เลย
เอา ทิมแต่ขี้ติ่งมันน่ะ
อันเลยคีติงมัน
กับบีมัน
อันนี้บ่
อืม พาไปงานเนี่ย
ไม่รู้บ่
ต้องใส่ขี้เนี่ยมันจะกินแซ่บเลย ที่ไม่ใส่ขี้นะมัน มีอร่อย กูมึงคนเลิกกินยังไงเลย เดี๋ยวมันไม่ได้ขี้ออกมา จะอันนั้น
อึ่งไหม
อืม
นี่เอากระตันมามันเอาอึ่งไหม
นี่แหมอึ่งน้อย กูไม่เอาได้กระตัน
บ่กระตันเลี้ยงเสียบบ่
กระตันเสียบได้เสียบกระตันเนาะ
กระตันเลี้ยงเสียบ
ขี้มันไม่อ๋อ อ่าโอเคนะ
นี่ ขี้หรือ
ว้า
ไข่บ่นี่นะไข่หรือขี้นี่เจ้า
ขี้ขี้
แม่นบ่เจ้า
ขี้ขี้
ขี้อ๋อ
แม่งงอ
กินโป้เลย
อืม
ไปล้างเลย
หืม
ไปล้าง
ล้างให้เผลอล้างให้เผลอ
ล้างล้างนักผู้เรือนั่นน่ะสีของ
แม่งหมอห้องมัน
โอ้มีเงินแมงเหมา แล้วมากินแมลงเลย อ้าวสาอื่นเนี่ยมันยังไง ปีแรกครั้งแรก
มาครับพี่น้องกินข้าวแรงน้ำเดียวครับพี่น้องสวาอึ่งครับ เซฟเสา ฝนตกแห้งครับทั้งพี่ เซฟเสาไปหาการเมื่อคืนนี้โอ้มันไม่ได้กินได้มึง โมบอมสิเลย ช่วยเธอด้วยนะ
บ่เลย
ช่วยเธอด้วยนะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มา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 
โอ้
มากินข้าวกินข้าว
เอาเลยเอาเลย
ล้างมือกินข้าวล้างมือ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เอาเลยพี่น้อง
จังหวะพันสาธุ
สาอึงสาอึง
สาธุพุทธรัตนังธัมมังรัตนังสังฆรัตนัง ล้วนแต่นอผู้ทั้งตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา
โอ้ ไอ้จืดเนี่ย
ขวา
จังว่าสาธุเรื่องผู้หามือนี้จงมาปกมาบัง จงมากันมาเรือม
ขึ้นฟ้าแล้วเว้ย
หอมเลย
หอมฟ้าแล้ววะ
เดี๋ยวกันเลย
โอ้ยน้ำปลากับปากประหยัดเนี่ย
อ้าว ปาดกว้างเหรอปาดกว้างปาดประหยัดเหรอปาดประหยัด
ปาดประหยัดครับเนาะน้ำปลา
ราคุณ
ลาบเลย
นี่ตัวดวงนี่หายน้ำปลาเลย
มีบูดได้
ผมกินคำมีบุตร
ตัวดวงหายน้ำปลานี่น้ำปลาประหยัดหน่อย
มามากินข้าวเร็ว
นาแก้วมิวสิกตัว
โอ้ซองดองด้วยนี่เนาะ โอ้ย
ดองเธอเบิดไป
เป็นสีเป็นกู สีนัก
กันได้หนาไปที่
กูสีเป็นกูนี่ละ
เอาออกซ่อนนะ
นั่งลามผมนี่ ลามกับ ว่าลามหวย
น้ำมาตูมน้ำมาตูม
จิ้มเบิ้งนะ
ได้กินกับสุดยอดละหอม
จิ้มเบิ้งเนี่ย คือ
บ่เรามีซีมะกรูดได้เลย
เลือดเห็นอยู่บ่ ไม่ออก
แซ่บแซ่บไปเลยละ
เอาเลย อ๋อ
โอ้ตังเลย แซ่บแซ่บแซ่บ
มา
เอา
มา
เอาไปมากินข้าวมาดิ
อยู่ในดินอีกคนสิเนียสนอคนดังเบ็ดมอนก็ต้องให้มาบัง มาอยากให้กับตัวทุก
น้ำมาตูมน้ำมาตูม
มาตัวนี้
จูดกูจูดลองเบิ่งแต่ว่าว่ะ
ไหว
เราจะ
จะลองเบิ่ง
ลองเบิ่งแล้วเซ่อแล้ว
เอาคอยมาแห่งตนตัวหา คุณครูบาเนี่ยถอยลาราเสียตาแต่ไม่ถอยลา
เย็ดเว้ย กลับมากินเหรอ
ว้ายตักเราจะมาเว้า
เสื้ออีใหม่ก็ได้ ซื้อก็ได้ถ้ามีเพชร
สุภาพรสายหลัง จากผู้เป็นสอนภาษาที่ห้าใน
มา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 
พี่น้องชาวบ้านสวนป่าชาวพี่น้องหน่วยน้ำใสพี่น้องอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมื่อนี้คอนเสิร์ตโฮเซลใน
มามา
คืนมื่อนี้เอาบุญขึ้นบ้านใหม่